ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะครับ รัฐจะเติมเงินให้อีกครั้งหนึ่งนะ ครั้งเดียวเท่านั้น วงเงินก็อยู่ที่ประมาณ 1,700 บาท รวมกับของเดิม 300 บาท คุณก็จะได้เงินในการเอาไปซื้อของนะครับ ประมาณ 2,000 บาท ผมอธิบายแบบนี้นะครับ เพราะว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคุณจะไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ รัฐบาลเขาก็เลยเติมเงินให้มันมีความใกล้เคียงกันนะครับ โดยคุณภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะครับว่าเดี๋ยวจะเติมเงินให้กับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จากเดิมเนี่ยคุณได้เอาไปจับจ่ายซื้อของเนาะ300 บาท ก็จะเติมเงินให้อีกหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ 1,700 บาท นี่เป็นข้อมูลณวันที่ 26 กันยายน 2568 นะครับ รวมแล้วเนี่ยเฉลี่ยคร่าวๆตัวเลขของคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ 13-14 ล้านคนเนี่ยก็จะได้ใช้จ่ายอยู่ที่ตกคนละไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท ผมใช้คำว่าไม่ต่ำกว่า 2,000 บาท เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องไปดูงบประมาณนะครับ อาจจะได้มากกว่านั้น เงินที่จะมีการโอนให้เนี่ยทางคุณภราดรบอกว่าก็จะโอนให้เร็วที่สุดนะครับ ก็คาดว่าน่าจะเป็นตุลาคม แต่ถ้าไปเทียบ มีการ kick off พร้อมกับโครงการคนละครึ่ง แต่มันไม่ใช่โครงการเดียวกันนะ ถ้าไป kick off พร้อมกันเนี่ยก็น่าจะได้ใช้จริงๆเนี่ยนะฮะก็คือปลายตุลาคม ใช้จ่ายก็คือพฤศจิกายนธันวาคม เงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีความเป็นไปได้ ว่าอาจจะโอนให้ในเดือนพฤศจิกายน แล้วเอาไว้ใช้จ่ายในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคม อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะว่ามันเป็นข้อมูลณวันที่ 26 กันยายน ตัวเลข 2,000 เป็นตัวเลขตั้งต้นนะครับ อาจจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวดูงบประมาณก่อน ส่วนการโอนอาจจะโอนพฤศจิกาโอนธันวาโอน หรือจะโอนรวดเดียวเลย แต่ ให้แค่ประมาณนี้